สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้มาขับรถเล่นที่นี่อีกแล้วนะคะ โค้งนี้ค่ะ ใครจำได้ โค้งบ่อยๆเลยนะคะ โค้งสระหน้าสถาปัตย์ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มารับพี่น็อตแล้วนะคะ พี่น็อตก็ กลับจากค่ายสถาปัตย์ อาสาพัฒนาชนบทเรียบร้อยแล้วนะคะ 14 วันค่ะ 2 ผลัดเลยนะคะ ผลัดละ 7 วัน พี่น็อตควบแน่นค่ะ คือเอาสองผลัดเลยนะคะ 14 วันชื่นมื่นค่ะน็อตบอกว่าให้มารับน็อตที่คณะก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาเสื้อผ้าที่คอนโดเพื่อนนะคะ ก็เข้ามารับแล้วค่ะ เดี๋ยวโทรเรียกน็อตก่อนนะ นี่มารับพี่น็อตเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นไงบ้างลูกสนุกไหมครับ
สนุกมาก
สนุกมากเลยเหรอ แล้วอะไรที่เป็น peak point
ที่พอย
เออ
ก็
ทะเล
ใช่ทะเล
<laughs>
ได้ไปจับหอยโอ้ รอบนี้พีคเยอะมาก
โอ้ยดีจัง
อืมคุ้มคุ้ม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยนะ โอเคกลับบ้านกันครับผม คิดถึงมากเลย 14 วันเนี่ย จากไปตั้งหลายวัน ไปเอาเสื้อผ้ากันก่อน น็อตคอนโดข้างหน้านี้ชื่อว่าคอนโดอะไรลูก
IDO Q
อ๋อ IDEO Q
มันมีหลายๆสาขาแยกออกมาจริงๆมันชื่อ IDO แต่อันนี้มันมีตัว Q ด้วย
จริงๆมันชื่อ IDEO แต่ว่านี่มันมีตัว Q ด้วย จะพูดซ้ำทำไม เข้ายังไงลูก
เข้าไปอีกครับแม่ มันจะเจอ ทางเลี้ยวเลี้ยวแค่นี้ อีกอันหนึ่งข้างหน้าที่จริงแม่จอดเทียบข้างหน้ากันนะเดี๋ยวออกมา
อ๋อเหรอ โอเค ได้
ไปอีกนะไปอีก
ไปอีกนะ
จอดตรงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่
ไม่เข้าไปเหรอ
คือไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วแบบไปจอดตรงนี้นะ
แต่ตรงนี้นะ
ได้
แล้วเราจะขนมาข้ามมายังไงอ่ะ
เอามาจอดของอยู่ตรงนี้
อ๋อ โอเค โอเค เมื่อคืนน็อตมาค้างที่คอนโดนี้ค่ะ เพราะว่ากลับมาถึงคณะตอนตี 2ก็เลยมาอยู่คอนโด ที่เพื่อนพักอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะขนของ มาใส่รถข้างหน้านี่แหละ กลับเรียบร้อย ขึ้นมาใหม่ โอ้ เผ็ดไปอะไรกินกัน